Skibidi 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 skibidi.
นายยอมแพ้ฉันซะ เอาหมดเลยครับ เอาครับเดี๋ยวเราเอาทหารไปรวมก่อนแล้วกันแต่มันก็ยึดยากอยู่นะลาวเป็นคอมมิวนิสต์ด้วยนะครับการปกครอง
Skibidi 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 skibidi
ชอบอะไร โอเค
Skibidi
เจมา
จึง
มีเงินบวกอยู่ให้มันติดกับชายแดนไว้ นี่อันนี้แค่สัก1,500เราไม่ต้องใช้กองกำลัง
เฮ้ยเมื่อไหร่พวก Skibidi มันจะมาวะ เฮ้ยนั่นไงพวกยิงมาเลย Skibidi
Skibidi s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 kibidi
เงาปัง เอ๊ะ เงา Skibidi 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 อ่า เฮ้ย แน่จริงดิ เฮ้ยดี ไม่เอาได้ไงอ่ะดูดิมันมาเยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวก็ไม่เรียกกำลังเสริมมาให้นะ ปิ้ว เฮ้ย มันไม่ยอมเรียกกำลังเสริมมาตลอดเลย Skibidi
Skibidi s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 kibidi
ดอมดอมยี่ยี่
Skibidi skibidi skibidi
ดอมดอมยี่ Skibidi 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 มึงไม่ยิงวะ มึงไม่ยิงเหรอ เดี๋ยว เออ อ่ะ เออ Skibidi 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 ทู easy เจี๊ยบเจี๊ยบ ทำไมมันโง่จังเลย ฉันว่าไอ้พวกนี้มันโง่มากเลย เออจริงตายหมดเลย ไอ้ฮิฮิฮิ เอา ตายกันหมดเลยเหรอ เออใช่ แล้วทำไมหน้าเปื้อนเลือดขนาดนั้นน่ะ เออไม่รู้ดิ ไปกลับ เรียกมาทำไมเนี่ยโอ้ ไปไปไปเรากลับไป ฐานทัพกัน ไปเข้าฐานทัพกัน เด็ดบังเกอร์ เงี้ยว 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 โห นี่บังเกอร์ของเราจริงใช่ไหมเนี่ย หลายขั้นจัง เฮ้ยโยเพื่อน มีกล่องอะไรให้ไหมเนี่ย คือบาซูก้าทำตกอ่ะ ในไงบาซูก้าอยู่นู่นอ่ะ ถ้าอยากได้สูหูฟังก็อยู่ตรงเนี้ย เรากำลังทดลอง Skibidi อยู่ อย่ามายุ่งได้ไหม โอเคก็ได้ ไปแล้ว เฮ้ย เขายุ่งอยู่แล้วต้องมาตรงนี้ เราต้องมาตรงดูตรงนี้ เฮ้ย ทำไมมันพังขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย เราจะมาทดลอง Skibidi เฮ้ย นายเห็นเจ้านายนี่ไหม เห็นเจ้านายเนี่ย Skibidi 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 มันร้องอะไรเนี่ย Skibidi Skibidi เฮ้ย มันจะหนีไปไหน มันจะออกไปไหน Skibidi อ้าม มันไม่มีทางออกแล้วนะ กดส้วมเธอตัวอย่างนี้ กดส้วมมัน กดหัวมันก็ได้
ทำได้เรื่อยๆ ตั้งใจกับมัน
กดมัน
เราเก่งขึ้น
เฮ้ย